มาถึงตอนนี้เราก็มาอยู่กันในดงของแมงลัก
ใช่ค่ะ
นี่กลิ่นหอมเลยนะ
แมงลัก
อืมค่ะ
โหระพากะเพรา
งามด้วยเนาะยังจะต้องโตอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะตัด โตไม่ทันค่ะ
ที่นี่คือใช้ปุ๋ยคอก
ใช่ค่ะปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกแล้วก็คอมโพสเตียร์
ทำเอง
ทำเองใช่ค่ะ
ปุ๋ยหมักใช่ไหมคะที่พูดถึง
ปุ๋ยหมักค่ะ คอมโพสเตียร์โกบาชิโบชากิค่ะ
โอ้ยดี ดีมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นในสวนนี้ก็คือเป็น
ปลอดสารค่ะ
ปลอดสารพิษนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลย มาถึงตอนนี้ที่ว่าพิเศษของสวนน้องแพรเนี่ยนอกจากที่ว่าจะมีผักหลากหลายเนี่ยแล้วนะคะก็คือว่ามีการเพาะเห็ดด้วย เห็ดอะไรคะ
อันนี้เป็น เห็ดนางรมดำค่ะ Oyster ดี ไครส์ Oyster
ยังไม่มีให้เห็นเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะแล้วทำไมถึงมีไอเดียเพาะเห็ด
ยังค่ะยังค่ะ คือเคยเพาะอยู่แล้วที่เมืองไทยอะค่ะเคยทำใช่ค่ะเคยทำอาชีพเพาะเห็ดอยู่แล้วที่เมืองไทย
ทำอยู่แล้ว ขายเป็นธุรกิจเลย
ขาย ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยอยากมา ทำที่นี่บ้างลองดู
ไหนลองบอกสิคะพี่เองไม่มีความรู้เลยว่าเป็นอะไรยังไงในถุงนี้คืออะไรคะ
คือ ฟางสับอะค่ะ
เป็นฟาง
ใช่ค่ะ
อ๋อที่นี่ก็หาไม่ยากสิ
หาไม่ยากค่ะ
แล้วไปซื้อเขาหรือ
ใช้หญ้าแห้ง ซื้อสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาค่ะ
อ๋อ
มันเป็น ถ้าจะใช้หญ้าแห้งหญ้าแห้งนี่คือมันไม่ค่อยมีอาหารที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเป็นฟางนี่มันจะมีอาหารเยอะกว่า
ค่ะ จ้ะ อ่าไหนลองบอกสั้นๆก็ได้ค่ะว่าในนี้ส่วนผสมมีอะไรยังไงบ้าง
ส่วนผสมในนี้ก็คือมี หญ้าแห้งแล้วเป็นหลักฟางแห้งแล้ว
ค่ะไม่ใช่หญ้าแห้งฟางแห้ง
สับ ฟางแห้งค่ะ
ค่ะ
ไม่พูดถึงว่าบางคนเขาไม่มีฟางค่ะเขาใช้หญ้าแห้งได้แต่ว่าขอแนะนำให้เป็นฟาง
ค่ะ
จะดีกว่า
โอเค
ค่ะ แล้วในนี้จะมีเราใช้ฟางแห้งไปแช่น้ำก่อน ในน้ำเราก็จะผสม มี ดีเกลือค่ะมันจะมีสูตรของเขา
ค่ะ
สำหรับเพาะเห็ดถุงโดยเฉพาะ
จ้ะ
เพาะเห็ดนางฟ้านางรมเนี่ยค่ะ มีดีเกลือมีน้ำตาลทรายแล้วก็มี ก็เขาเรียกอะไรปูนขาวอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะปูนขาวคิด แค่นั้นนะคะ
แล้วก็ผสมผสมกัน
ผสมในน้ำแล้วก็เอาไปแช่เอาฟางไปแช่แล้วก็เอาขึ้นมาจากน้ำให้มันนั่นแล้วก็เราก็เอายัดใส่ถุงเอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จนึ่งด้วยความร้อน ประมาณ60องศาหรือถึง100องศาแล้วแต่ ถ้านึ่ง60องศาก็ให้มันจนกลิ่นหอมอะค่ะ กลิ่นหอมของฟางนี่จะ มันต้องใช้ความรู้สึกอะนะ
เอาฟางไปนึ่ง
<chuckles> จน ใช่ค่ะ
โอ้โห
แช่น้ำวันหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งหรือ
โอ้ยกรรมวิธีพี่จำไม่หมดเลยนะเนี่ยว่าทำยังไง
<chuckles>
แต่ถ้าทำบ่อยๆมันก็ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ มีกลิ่นอะไรไหมไม่มีอะเนาะ
ยัง ถ้าเปิดดูมันก็จะเป็นกลิ่นเห็ดกลิ่นฟางนึ่งอะค่ะ
แล้ว รอระยะเวลาหลังจากนั้นนานเท่าไหร่ยังไงคะ
ประมาณ 3อาทิตย์อะค่ะจะเต็มหรือ
3 อาทิตย์เอาวางไว้
ยังเราวางไว้ในที่มืดค่ะ
ค่ะ
ที่มืด
ห้องมืดเลย
ใช่ค่ะ
3อาทิตย์
3อาทิตย์ค่ะ
แล้วเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงคะ
อันนี้ยังไม่ถึง10วันเลยค่ะเนี่ยเชื้อเห็ดจะเดินเริ่มเดินขาวๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ ถ้ามันเป็นขาวๆ
ใช่ค่ะนี่คือเชื้อเห็ด
และหลังจากนั้นนะคะเราต้องเจาะถุงไหม
หลังจากนั้นให้ ค่ะถ้าเขาเดินเสร็จเรียบร้อยให้เป็นขาวหมด ทั้งถุงอะค่ะ
ค่ะ
มันจะขาวกว่านี้แล้วก็ให้รอให้เขารัดตัวแล้วเราก็ค่อยเจาะรูให้เห็ดออกมา
แล้วเจาะถี่เจาะกว้าง
เรา เจาะก็ประมาณ ไม่มากอะค่ะ กว้างประมาณ5เซนระหว่างไอ้10เซนอะค่ะ
ใช่เพราะว่าพี่เคยเห็นนะเพราะว่าคล้ายๆอย่างนี้เนาะ
ระหว่าง ใช่ค่ะ
แล้วเห็ดมันจะออกมาแบบทุกด้านเลยนะที่เราเจาะไว้อ๋อเป็นในลักษณะนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อว่าเราเจาะ ไม่ถูกตำแหน่งเขาล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเชื้อเห็ดมันมีอยู่ทั่วแล้ว เชื้อเห็ดนี่มันเดินอยู่ทั่วแล้วค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเปิดตรงไหนเขาก็จะโผล่ออกมาแล้วเราก็
เขาคง เปิดตรงไหนก็ ใช่ค่ะ
พอมันได้ที่ก็ตัด
ค่ะ
อ๋อ
แต่อุณหภูมิต้องให้ได้เลยนะคะความชื้นอุณหภูมิอะไรเนี่ยค่ะมันก็ต้องสัมพันธ์กัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่เริ่มทำตอนนี้ อันนี้2 วัน
อันนี้ไม่ถึง10วันค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้วไปอยู่ในห้องมืด3
ค่ะ
อาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อมันงอกออกมาแล้วอะไรยังไงคือระยะตั้งแต่ตอนแรกจนตัดแล้วลงหม้อได้เนี่ย2 เดือน
ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง2เดือนค่ะประมาณ4
ค่ะ
5 5อาทิตย์5อาทิตย์
5-6 อาทิตย์
ค่ะ
แล้วแต่อากาศด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ตอนเนี้ยน่ะเหมาะมากเลยค่ะ
ถ้าอากาศอย่างนี้เพราะว่าที่เมืองไทยเราก็จะอากาศร้อนๆและสี่ถุงเนี่ยอย่างเช่นว่าจะได้เห็ดกี่กิโลคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืมจะได้เห็ดกี่กิโล อันนี้ขอพูดตามตรงว่าเรายังไม่รู้จักเชื้อเห็ดที่นี่เนาะว่ามันคุณภาพยังไง
อ๋อค่ะอันนี้ความจริงแล้ว
ต้อง
ครั้งแรก
ค่ะ
โอ้โหนี่
เพราะว่า
เก่งนะเก่งเก่ง
<chuckles>
ดูแล้วมันไม่ง่ายอ่ะแต่
ไม่ง่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีประสบการณ์ที่เมืองไทยมาแล้วก็มาทำที่นี่แต่พวกวัสดุหรือว่าเชื้อเห็ดอะไรยังไงเป็นของที่นี่
ค่ะ ค่ะของที่นี่ค่ะสั่งในเน็ตค่ะ
อืมดีมากเลย สี่ถุงนี่ความจริงไม่ทำไมไม่ทำเป็น10 20 30หรือยังไงคะ
ถุงนี่เหรอคะ
ค่ะ
ไม่ มันสบายดีค่ะถุงใหญ่เลย
ค่ะแล้วทำทดลองดูก่อน
ทดลองดูก่อน
ว่าอะไรยังไง
ปกติมันจะมีถุงเมตรอะค่ะ ถ้าเรานึ่งเอาถังนึ่งถังลูกทุ่งนึ่งเป็นถุงเมตรอะได้อยู่แต่นี่หนูเอาไปนึ่งในหนูไม่
ค่ะ
บังเอิญวันนั้นแก๊สหมดหนูก็เลยเอาไปนึ่งในเตา
ค่ะ
ถ่านอะค่ะ
อื
แล้วใช้อันหม้อนึ่งแรงดันแล้วหม้อนึ่งแรงดันมันแค่นี้เอง30
ม
ลิตรอะค่ะ ก็ใส่ได้แค่2ถุงตรงนี้ก็คือมันก็ ฟิตมันพอดี ก็ได้แค่นี้ค่ะก็คือ
อ๋อ เนาะใช้ความพยายามมากเลยค่ะ
มันไปตามสถานการณ์ <chuckles> ไม่ได้
ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้วางแผนอะไรเลย
เก่งนะแล้วอย่างนี้ในลักษณะที่ว่าเราเองก็มีสวนผักแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวด้วย <laughs> แล้วเพาะเห็ดอีกด้วย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วคิดจะมีทำโครงการอะไรอีกไหมคะ
อืม น่าจะอยู่แค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่า <chuckles> ดูแล้วมันเป็นอะไรที่ มันจะล้นมือไปค่ะคนเดียวสำหรับคนเดียว
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะ
เท่าไหร่
ค่ะ
ยัง handle ยังรับทุกอย่างได้หมด
มันมีพลังค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีความสุข เราทำด้วยใจนะคะ
อืม ค่ะ
มันจะมีพลังมาแบบมหาศาลมากเลย น้องๆบางคนเขายังบอกพี่พี่จะ50แล้วพี่เอาพลังเอาแรงมาจากไหน
ค่ะ
หนูก็บอกว่า มันเรามีความสุขค่ะ
มีความสุขแล้วก็อยากที่จะทำ
เรา มีความสุขที่อยากที่ได้ทำสิ่งที่เรารักเราชอบมันก็เลยมีพลังมาค่ะมันไม่เหนื่อยอะค่ะพูดตามตรงว่าไม่เหนื่อย บางทีมันก็อย่างว่าเนาะคนเราเนาะมันก็มีบ้างที่เหนื่อยแต่ว่าเรา ความสุขมันมากกว่า
แล้วนี่
<chuckles> มันก็เลย
ทำสวนทุกวันไหมคะเปิดทุกวันไหม
ส่วนมากจะทุกวันค่ะ
ถ้า
ถ้าธุระจริงๆเราวันอาทิตย์อย่างพรุ่งนี้ก็วันเกิดน้องก็ไม่ได้มาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ส่วนมากจะทุกวัน
ก็จะประกาศว่าสวนปิดนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรยังไง
ค่ะ
ค่ะ
บางทีก็ไปธุระหาหมอบ้างอะไรบ้างก็
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ อีก1 เดือน4 อาทิตย์ แล้วพี่มาดูใหม่ได้ไหมว่าเห็ดหน้าตาเป็นยังไง
<chuckles>
อะไรยังไง
ขอหนูทดลองให้มันออกก่อนค่ะเดี๋ยวหนูจะเรียก
นะ ส่งข่าว
<chuckles> ค่ะ
ส่งข่าวนะคะเราก็จะได้เห็นงานผลงานว่าต่อไปเราก็นอกจากว่ามีผักอร่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีเห็ดด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปไม่แน่มันอาจจะมีเห็ดอันมีเห็ดคนฝรั่งอะค่ะ
เห็ดโคน
เห็ดคนฝรั่ง
ค่ะ
ที่เขาเก็บตาม เขาเรียกอะไรตาม ทุ่งหญ้าค่ะ
ในป่า
ใช่ค่ะ
อ๋อจะเพาะเอง
ค่ะมีเชื้อแล้ว
เนี่ยดูสิพลังเยอะจริงๆค่ะขนาดว่าตรงนี้อันนี้ยังไม่ได้ดูผลงานเป็นยังไงเลย <laughs> มีโครงการ
<chuckles>
อ้าวทำไมไม่อ่ะใช่ไหมถ้าเรามีพลังที่จะทำอะไรเนี่ยเราก็ทำไปเพราะเราสุขภาพเราก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์
อืม ค่ะ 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 จ้ะ
โอ้ยนี่เป็นตัวอย่างเลยจริงๆนะว่าในขณะที่ มี งานตรงนี้ เต็มเลยค่ะโอ้โหล้นมือเลยเนาะแต่ละวันแล้วทำได้ทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อกี้อย่างที่ถามว่ามีเวลาได้นั่งอย่างนี้ไหมเขาไม่มีเดินตลอด <laughs> ก็รักษาสุขภาพบ้างเหมือนนะ
เดินทาง <chuckles> ค่ะ ก็
อ้าว
ค่ะรักษาอยู่ค่ะ
พี่ขอเป็นกำลังใจ
จ้ะ
ให้ หนูแพร
ขอบพระคุณมากค่ะ
จากเมืองแพร่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยสิคะ เป็นคำเมืองอู้กำเมืองเจ้า
อ๋อ เอากลับมาแล้วจะอู้อย่างนี้เนาะ <chuckles>
อู้ว่า ยักหยัง ทำอะไรตรงไหน
อืม
เชิญชวนมาซื้อผัก
อ๋อ สวัสดีค่ะ แม่น้องอลิสจะ ทำสวนผักอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่ Obdam เจ้า จากบ้านมาที่สวนผักกับถ้านั่งรถยนต์มากับประมาณ30นาที อันนี้ขี่ปั่นจักรยานมาชั่วโมงกว่ากับเพื่อสุขภาพเนาะ ทำทุกอย่างด้วยใจค่ะ อยากจะบอกอยากจะฝากถึงคนที่กำลังท้อกำลังเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายกับชีวิต ลุกขึ้นสู้เจ้า เฮาก็ จะบ่มีคำว่าแพ้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะเจ้า จะได้ก็ฝากติดตาม ส่องเฟซแม่น้องอลิสด้วยเจ้า ขอเป็นกำลังใจเจ้าขอบคุณค่ะ
ถึงท้ายนี้นะคะ ก็ ถือว่า เป็นคนที่ มีความอดทนขยันหมั่นเพียรมากเลย แล้วก็คิดดีด้วยนะ
มีความสุขจะอยากจะฝากถึงทุกๆคนนะคะ
นั่นแหละค่ะ แล้วก็เราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วความจริงว่าผลงานอย่างผักนี่
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าสมบูรณ์เขียวนะคะ ออกลูกออกผลอะไรยังไง นั่นก็หมายถึงว่าคนปลูกนั้นสุขภาพจิต นะต้องดี
ค่ะเอาใจใส่ค่ะ
ค่ะ เอาใจใส่ดูแล แล้วก็ มีความตั้งใจหรือว่าอยากให้ทุกๆคนกินผัก อร่อยๆ
ใช่ค่ะปลอดสารค่ะ
นะคะ ยังไงแล้วก็แวะกันมาอุดหนุนนะคะ ติดต่อมาล่วงหน้าก่อนไหมว่าจะเอาผักอะไรยังไงอย่างนั้นดีกว่า
ติดต่อมาล่วงหน้าใช่ค่ะ
เพราะจะได้เตรียมไว้ให้
ทาง ใช่ค่ะ
ขอบ
จะได้ไม่จะได้ไม่มานั่งรอนานเพราะมันร้อนตรงนี้
ค่ะ
แม่ค่ะแม่ค้านั่งอยู่ได้ตลอด24ชั่วโมงนั่งได้แต่ว่า
ใช่
ลูกค้านี่ร้อน บางคนเขาก็ไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะพี่ก็ไม่ร้อนนะแต่มันก็อยู่ในซาวน่าเหมือนกันนะคะถ้าเผื่อมีอะไรย้อยคล้อยหรือว่า
<laughs>
<laughs> ดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมายถึงว่าเป็นเพราะอากาศแต่โอเคค่ะเนาะดูผัก
ค่ะ
งามๆสวยๆนี่ก็แล้วกันต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะวันนี้นะคะแพรข้อมูลต่างๆ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี ท่านผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตาม ทานผักค่ะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์